สวัสดีครับ พบพ้อกันกับน้องสำราญบ้านนาเด้อครับ วันที่ 10 10 อะไรวะ 14 มกรา 67 วันหยุดครับผม หลังจากเมื่อคืนไปเที่ยวงานวัดมา บ่ทันส่าง บ่ทันส่วงอยู่ <laughs> โอ้ ตาย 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 อ่ะ ไม่ว่ากัน นานๆ โดนๆ มีที ปล่อยผีสักครั้ง ว่ากันไป อัปเดตกับข้าวตอนเช้า โอ้ย จะมันคักชีวิต แนวใดมันลำบากก็อย่าไปหาใช้พี่น้องเอ้ย แนวใดมันลำบากก็อย่าไปหาใช้ ใช้ชีวิตให้มัน ก็ให้มันง่ายที่สุดอะ เอาเท่าที่ทำได้ เอ้า มา เว้าหลายยายห่าง ลาบก้อยซอยจุ๊ มา อันนี้คือแจ่วเด้อ แจ่วเพี้ย เพี้ยปทุมนี่มันเพี้ยปลอมนี่ บ่แม่นเพี้ยจริงอีหลีคือบ้านเฮา เพี้ยอิหยังน้ำใสตรงลง แต่ก็พอได้เด้อ เรามีของแปลง เรามีของแปลงที่มันทำให้มันแซ่บ ข้าวเหนียวเพื่อนพวกกินไปหน่อยนึงแล้ว นี่เนื้องานมันเลย สดๆ ใหม่ๆ เมื่อเช้า ดิ้นดิ้ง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 ดุ้งดุ้งดิ้งดิ้ง โอ้ย ก็มาดิครับ นี่ ตัวงานมันคือนี่เลย นี่เลย โอ้โห สำราญบ้านนาขอนำเหนอเลยนะ นำเหนอได้เลย นำเหนอเลย นำเสนอ นำเหนอเลย แจ๋ว หม่ำแซ่บของน้ำหม่ำเนี่ย โอ้โห ของน้ำหม่ำเนี่ย มันเป็นดีงัว ที่เขาเจ้าว่ามาจากออสเตรเลีย โอ้ แจ๋ว แซ่บ กินมาสักพักละ อันนี้คือวัตถุดิบของเรา อันนี้คือวัตถุดิบ โอ้โห ผ้าขี้ริ้ว เนื้ออ่อนๆ มีผัก ผักบ่หลาย มีถั่วกับผักบั่วผักชี นี่แหละ โอ้ย โอ้โห แต่รับรองว่าแซ่บ โอ้ย แมงบ่ต้องการ คันเอามาเฮ็ดกินยามใดมันมาโลดเด้ คันเป็นบ่าวเฒ่าก็ โอ้โห ฝูงอิหยัง มันหยัง ฝูงบินต่ำบ่ เออ ฝูงบินต่ำ ฝูงบินต่ำ แต่ว่าสำราญขออนุญาตใช้คำว่าแมงขี้นาดซะ <laughs> ส่ำนี้แหละครับ ตอนเช้า แต่ว่าเนื้อยังมีอีก ซื้อมา 2 โลมื้อนี้มื้อเช้า มันธรรมดาเลย ลงทุน 500 พุ้นเด้มื้อนี้ เดี๋ยวสิก้อย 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 เดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งเด้อ จั่งใดก็ถ่าเบิ่งกันเด้อครับเด้อ เอา ฝากไว้ครับพี่น้องเอ้ย สำราญ บ้านนา เป็นไงอะ โอ้โห สวัสดีครับ